สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องมาทำสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เลขเทวดานะคะ จากยายยางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ตัวเลขของยายยางเลขเทวดาสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาเจอกันตอนเย็นวันที่ยี่สิบสี่แม่จ๋ามาถามแนวทางค่ะ วันนี้คุณแม่มีของอ่าใครมาฝากคะ
ของยายยางลูก
อ๋อโอ้ เอฟ
ยายยางเลขเทวดานั่นแหละ
ซี เอฟ ซี ถามนะ ว่าให้ตามเลขยายยางให้หน่อย มีคนคอมเมนต์เข้ามาอยู่ค่ะคุณแม่
จ้าจ้า
จ้า
ก็ลองดูแต่แม่ก็ไม่ได้ไปเองอีกแหละ
อืมค่ะ
ให้เพื่อนแม่ไปหาให้แม่บอกว่าชอบไม่ชอบมึงก็ไปดูให้กูก่อนเด้อว่างั้นกูยังยุ่งอยู่เอามึงไม่ให้กูไปวัดนำนี้เป็นอ้วมึงไม่ต้องหรอกมึงไปทางนู้น
ค่ะ
มึงไปหาหวยนี่เลยอย่างเงี้ยเลย
<laughs> โอ๊ย
เดี๋ยวบุญร้อยวันงานอะไรมึงค่อยไปก็ได้ดอกว่างั้น
ดูดูท่าสนิทกันมากเลยเนาะแม่
ใช่
ค่ะ
ก็สนิทกันนี่แหละไม่งั้นก็ไม่คูไม่มือกันหรอก
อืม ค่ะ ใช้ไปไหนเพื่อนก็ไปน้ำเพื่อนแม่นี่เนาะ
ไปดุ ดุกันมั่งด่ากันมั่งอันไหนจำเป็นมันก็เข้าใจอยู่อันไหนไม่จำเป็นมันก็ไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ
บางทีแต่จะเอาแต่ตามใจเราก็ไม่ได้
ใช่
มันจะมาอย่างไงเราก็ไปกับมันอย่างนั้นแค่นั้นแหละ
ค่ะคุณแม่
ถ้ามันจะมาถี่ถ้วนให้เราอะเขาพูดอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นน่ะก็มันไม่ได้หรอกมันคนใจร้อน
ค่ะคุณแม่ ดีแล้วที่เพื่อนไปเพื่อนยังไปให้อยู่
นั่นแหละ นั่นแหละค่ะแม่ก็บอกให้ไปเพราะว่ามันเคยไปกับแม่ทีนึงตอนนั้นจำได้ไหมที่ไปหาพ่อตู้น่ะแล้วทีนี้ยายยางมาเจอกับพวกแม่ใหม่ๆ
<laughs> อืม จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ที่ยายยางบอกว่าค่อยฝันค่อยฝันถูกคือกันเด้ฝันว่าเทวดามาบอกตอนใหม่ๆน่ะ
เอองวดแรกๆเลยอ่ะ
มันก็ไปกับแม่เออแรกๆเลยที่มันไปกับแม่
อ๋อเพื่อนก็ไปกับแม่เลยจ้ะ
เออแล้วมันก็เป็นคนไปสอบถามเขาเองว่าฝันยังไงอย่างงู้นอย่างนี้น่ะล่ะ
อืมจ้ะ
ตอนแรกๆน่ะแล้วพอหลังๆมามันก็ไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละแม่ก็เลยบอกให้มันไปนั่นแหละ
ค่ะคุณแม่
ไปหาบ้านปอตู้เนี่ย
ค่ะ
นั่นแหละเนาะเอาให้
จ้า
เก้าสามสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะ
เออแม่ลืมบอกไปว่าไอ้เลขไอ้ผีไอ้ปริศนาน่ะล่ะเออมันมันเน้นไว้แปดห้าศูนย์เนี่ยลูก
ปริศนา ค่ะ แปดห้าศูนย์ค่ะแม่
จ้ะกับเก้าศูนย์สอง
โอ้
นั่นแหละแม่ลืมบอกเน้น
จ้ะ โอ้ยดังดังสองคน
แอดก็ไม่ถามแม่
โอ้ยหนูก็ลืม <laughs> จ้ะแม่
แอดก็ไม่ถามแม่แม่ลืมไป
<laughs> ค่ะ
แม่เห็นในเลขมันกาไว้ให้แม่วงวงอยู่เนี่ยเพราะว่ามันเขียนมาเนี่ยมันวงไว้อยู่เอ้าลืมดู
ค่ะ <laughs>
นั่นแหละไอ้ถึงไหนละไอ้เนี่ยเรา
จ้ะ อ่ายายางค่ะคุณแม่ตัวไหนนะแม่นะ
เก้าสามเจ็ด
ค่ะเก้าสามเจ็ดค่ะ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดค่ะ
แล้วก็สามสาม
สามสามค่ะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เน้นไปที่เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเก้าเจ็ดค่ะ
กับเก้าเจ็ดแค่นี้แหละเลขยางๆอ่ะ
อืมจ้ะ
ก็แล้วทีนี้แม่ลืมบอกว่าวงเพราะว่าแม่แบบมามองเห็นเอ้ามันคือวงกลมให้อยู่นี่หว่า
ค่ะ ค่ะ
แอดก็ไปถามแม่แม่ก็เลย
<laughs> ค่ะหนูก็ฟังแม่พูดจนเพลินจ้ะก็ก็เลยลืมถาม
นั่นแหละก็เลยไม่นั่นเลยอืม
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็เลยยังไม่ได้มีเวลาไปหาใครที่ไหนหรอก
โอ้ให้แม่เสร็จธุระก่อน
มีแต่สองเจ้านี่มา
จ้ะถ้ายุ่งอยู่ก็ให้เสร็จธุระก่อนแม่
อืม นั่นแหละแต่ เออแต่เสร็จแล้วแหละ
อืม
ไปแก้ไปเผาเขาก็เสร็จแล้วแต่เขาไม่ได้โทรมาบอกว่าตายตอนไหนตอนไหนเขาไม่บอกเขามาบอกแต่ตอนไปเผาเฉย
จ้ะ ค่ะ
เขาก็เห็นแม่คงจะไปยากมายากนี่แหละเขาก็ให้หลานมารับ
ค่ะ
ให้หลานชายมารับ
อืม
ก็เลยไป
จ้ะแม่
เลยไม่ได้ไปกับเพื่อนเพื่อนมันก็เลยบอกว่ามันไปเองก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจะให้มันจำมาแบบเขาว่าอย่างนี้พูดอย่างนั้นมันบอกว่าไม่เอาปวดหัวมันบอก
<laughs>
ว่าเอาแต่ตัวเลขมาก็พอแล้วว่างี้
จ้ะ
แม่ก็จะบอกบรรยายไม่เป็นเลยทีนี้ก็จะเปิดไปยังไงทีนี้
ค่ะ
เออแม่ก็เลยบรรยายไม่เป็นว่าฝันอย่างนี้ไปอย่างนั้นฝันอย่างนั้นไปอย่างนี้ก็เลยพูดไม่เป็นเลยทีนี้เอาเอาพูดแบบไหนอะ
เอ้า แต่ว่าแต่ว่ายายางนี่งวดที่แล้วที่แม่ไปเจอเพื่อนนี่เพื่อนเลขเพื่อนเข้าตัวไหนนะแม่
ก็เข้าสามตัวนั่นแหละ
เก้าศูนย์
สามตัวบนนั่นแหละ
เก้าตัวสามตัวตรงๆเหรอคะแม่
ใช่
อืม
เทวดาบอกว่า ให้ให้ให้นางฟ้ามาใช่ไหม
จ้ะ
จะให้นางฟ้ามาสองคนก็เอากล้วยมาให้ยายางคนละลูก
จ้ะ
เอากล้วยมาให้คนละลูก แล้วทีนี้ เออ ก็บอกว่ามันก็บอกยายางว่าโอ้ชีวิตนี้ก็มีแต่กล้วยนี้ว่างั้น
ค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นเหรอว่างั้นสามตัวอะไรก็ไม่มีไงหวยเลขเบอร์อะไร ไม่พาไปไหนเหรอว่างั้น
ค่ะ
ทีนี้ นางฟ้าก็บอกก็เทวดาก็สั่งมาบอกว่าให้ซื้อจะอยากซื้อก็ซื้อตัวเก่านั่นแหละตัวที่มีนกมีกาบินบนฟ้าน่ะ
อืม
งั้นน่ะตัวนั้นแหละ
ค่ะ
ให้ซื้อตัวนั้นแหละเพราะว่ามันไม่ออกว่านี้ก็ออกว่าหน้าเทวดาบอกว่างั้น
ค่ะ
ทีนี้ยายางก็เลยมาคิดดูกา กาขาวกาดำอะไรน่ะ กาดำมีสามตัวแล้วก็ไข่ออกมาสามตัวนั่นแหละ
จ้ะ ค่ะ
จากไข่เล็กๆก็มารวมกันเป็นไข่ใหญ่ใบเดียว
ค่ะ
ก็แกก็ตีกานามกากาสองกามันก็เป็นกาเหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
แกก็ตี เก้าเป็นหลักร้อยเก้าแล้วก็ไข่ไข่มันรวมมาเป็นไข่ใหญ่ใบหนึ่งอยู่ข้างหน้ากาสามตัวน่ะ
จ้ะ จ้ะ
กาดำอะสามตัวมันก็เป็นเก้าศูนย์สาม
อืม จ้ะ
นั่นแหละแกก็ตีถูกแล้วทีนี้แกก็โทรมาหาแม่ก็ไม่มี ใครรับสายก็ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ย
จ้ะ
ก็ไม่นั่นทีนี้แม่ก็เลยไปหาแกแกบอกว่า ไอ้บอกมาเอาหวยก็ไม่มาเอา ก็เลยถามว่าได้ยังไงล่ะก็บอกว่านางฟ้าให้กล้วยสองลูกมัน
ค่ะ
มันก็เลยเก้าเก้าล่างไง
โอ้เอ้ามันก็บนก็ล่างเลยตัวนี่
แต่ว่าไอ้เก้า ล่างๆไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันตัวเก่า
อ๋อใช่ใช่ปีนี้มันออกเก้าเก้าแล้ว
ข้างล่างไม่มีใครเอาเออ
ค่ะ
ข้างล่างไม่มีใครเอาไอ้กล้วยสองลูกไม่มีใครเอาเขาตีเอาอีกาเอาไข่บนฟ้าหมด
อืมจ้ะ
นั่นแหละงวดที่ผ่านมาน่ะ
จ้ะ
แม่ไม่ถามแอดแอดจำได้ว่างวดนั้นที่เทวดามาเองมาด้วยตัวเองที่บอกว่าให้ดูไอ้นั่นอยู่บนฟ้าน่ะ
ใช่กากานี่ มันมันตั้งหลายงวดแล้วนะกานี่แม่
ไม่มันเพิ่งงวดก่อนนู้น
เออใช่ใช่ ที่กาขาวกับกาดำน่ะนะ
งวด เออนั่นแหละกาขาวกาดำก่อนที่
จ้ะ
หวยจะออกไอ้มันไปออกตัวอื่น
อืมใช่
ออกตัวอื่นแล้วทีนี้มางวดสองนี่เทวดาก็มาให้อีกให้ให้นางฟ้ามาบอกให้ให้เอาตัวนี้
ค่ะ
มันเลยออกไง
อืมจ้ะแม่
ที่มันไม่ได้ตัวอื่นไอ้ไอ้เก้าเก้ากล้วยๆนะไม่มีใครเอาหรอก
โอ้ถ้าถ้าฝันเห็นกล้วยตอนนั้นก็ฝันเห็นกล้วยเนาะแม่เนาะที่มันมีเก้าน่ะเนาะ
จำนั้นแหละ
จ้ะ
กล้วยกุ้งกุ้งเก้าเก้าเลยมันไม่รู้
กล้วย ตอนนั้นกล้วยเน่าหรือไงสักอย่างอ่ะ
เออ
ค่ะ อืม
นั่นแหละไอ้ที่พูดงวดก่อนที่มันพลาดไม่ถูกกันน่ะ
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็เลยมางวดต่อมา
โอ้มันมา
งวดต่อมาเทวดาบอกให้ให้บอกว่าให้เอาตัวเก่า
ย้อนหลัง จ้ะ
ให้ที่ดูอีกาเหมือนเดิมให้ตีเหมือนเดิม
จ้ะ
ก็เลยถูกไง
อืม
นั่นแหละ แต่งวดนี้ไม่เห็นรู้ว่าใครพูดอะไรว่าอะไรเลย
จ้ะ <laughs> ไม่ได้ไปเนาะ
แต่ว่ามันก็ถามแม่มันจะเอาไหมล่ะเลขมึงเอาไหมล่ะว่างั้น
ค่ะ
บอกว่าถ้ามันจะถูกเป็นตัวเลขเปล่าๆไม่ต้องไปบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้มันก็ถูกมันว่าอย่างนี้
อืม
ถึงจะเล่าอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ถูกก็คือเก่ามันว่าอย่างนี้
อืมค่ะ
แม่ก็บอกกูก็อยากรู้เนาะที่มาที่ไปแม่ว่าอย่างนี้
อืม
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าให้หวยคนนี้ว่างั้นมันต้องบอกที่มาที่ไปต้องนั่นสิแม่ว่าอย่างนี้โอ้มึงไม่ต้องมาสอนกูดอกมันว่าอย่างนี้
ค่ะ จ้ะ
มึงไม่ต้องมาสอนกูดอกกูบ่เอานำดอกว่างั้น
<laughs> ค่ะ
มันว่ามึงบ้าคนเดียวโลดอ่ะ
จ้ะ
ก็ว่าแม่ก็มีแค่นี้แหละแอด
จ้าคุณแม่
อย่าเนี่ยตกลงว่าวันนี้แม่ไม่ได้ไปไหนดอก
จ้ะ ได้ได้ค่ะคุณแม่ให้คุณแม่นู้นให้คุณแม่ว่างก็ได้ค่ะให้คุณแม่ว่างก่อน
อืม จ้ะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็สงสัยจะได้ไปอยู่ดอกมั้ง แล้วก็ต้องมาชวนแม่ไปไหนแหละ
จ้ะเพราะว่ามันก็ใกล้แล้วเนาะยี่
จนกว่าเลขออกนั่นแหละแม่ว่า
ยี่สิบสี่แล้ววันนี้เนาะ
แม่ว่าจนกว่าเลขออกเออแล้วเผื่อ บางทีเผื่อมีคนเขา โค้งสองโค้งสามมาหาแม่อีก
จ้ะจ้ะแต่แต่ที่ตอนนี้คนสนใจมากๆตอนนี้นะคะคือเด็กหอ
อืม
เด็กหอเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าตอนตอนเช้าหวยออกนี่ถ้ามีข่าวข่าวอะไรก็อย่าลืมส่งข่าวเขาบอกว่างี้แม่ แล้วก็มีคนคอมเมนต์
จ้ะแต่โดยมาก
ฮะ
เออ แต่ว่าเด็กหอเนี่ยนะลูกปกติน่ะมันเคยมาแต่ทีเดียวไง
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
เออจะไม่เร็วก็ก็ช้ามาทีเดียวเท่านั้นจบ เด็กหอเนี่ยเขาจะมาเขียนทีเดียวแต่งวดที่ก่อนงวดก่อนเนี่ย
อืม จ้ะ
ทำไมเขาเอาเงินมาให้ก่อนไม่รู้
ค่ะ
อืมแล้วเราก็เลยมาออกคลิปก่อนมานั่นก่อน แล้วโค้งสองก็ใครก็ไม่สนใจทีนี่
ค่ะ อืม
แล้วเพื่อนมันก็ ไม่ค่อยเชื่อถือมันบอกมันจะถูกอะไรวะถูกงวดถูกอะไรบ่อยมันว่าอย่างนี้
ค่ะ
ไม่เชื่อดอก
โอ้ย
ก็คงมันไม่เชื่อจริงแหละถ้ามันเชื่อมันไม่ซื้อหรอกร้อยเดียวอ่ะ
ก็ได้เฉย <laughs> ขนาดไม่เชื่อนั่นเนี่ย
เออ แม่ว่ามันไม่ซื้อหรอกร้อยเดียวเนี่ยน่ะ
จ้ะ
ถ้ามันเชื่อนะมันต้องมามันมาบอกแม่แล้วมันบอก
จ้ะ
กูไม่บอกกูว่ามันไม่ออกวะมันว่าไง
อืม
ไม่เชื่อ
ค่ะ
แม่ก็เลยต้องเชื่อมันว่ามันพูดจริงเพราะว่ามันไม่เคยซื้อหรอกร้อยเดียวอ่ะ
จ้ะ
เออมันจะมีแค่นั้นแหละเอาแอดว่าเขาคอมเมนต์อะไรนะแม่ฟัง
เขาเอ่อคอมเมนต์ว่าให้ตามเช้าหวยออกนี่แหละแล้วก็บางคนก็อ่ามีคนให้กำลังใจน้องหนูน้อยน่ะหลายเจ้าหลายคนอยู่อะไรเงี้ยบอกว่าถ้าไม่ไม่ทำอะไร
จ้ะ
อ่านั่น เพื่อนก็ ไม่มีอะไรเงี้ยนะอยากแบบว่าให้กำลังใจน้องให้เขาให้น้องอยู่ต่ออะไรประมาณนั้นแหละ
อือหือ
อืมค่ะ
ก็มันน้องเขาก็อยู่อยู่ช่วงนี้แต่เขาก็คงจิตใจไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นหน้าไปเหมือนกับที่หลานเขาบอกผีหลอกผีหลอกเนี่ย
อืมค่ะ
เออเหมือนกันสไตล์เดียวกันเลยน้องเขาเลยกลัว
ค่ะ
และมีหนำซ้ำยายขายของทำขนมนั่นก็บอก เหมือนกันว่าบางทีอ่ะ คนที่มาอยู่น่ะวิ่งลั่นออกจากหอเลย
อืม
ก็มันสองคนเนาะจักไปพูดแต่อะไรลบหลู่เขาอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อที่ที่ก่อนหน้านี้เคยมีสองคนมาอยู่ห้องห้องนั้นห้องเดียว
หรือไปพูดหรือ ไม่เขาไม่ได้ว่าว่าจะอยู่ไอ้นั่นหรอกจะอยู่กี่คนแค่อยู่ได้นั่นแหละเพราะว่า
จ้ะ
น้ำไฟเขาก็คิดต่างหากไงลูก
อ๋อค่ะ
อย่างน้ำไฟเนี่ยหอเนี่ยหอพักเนี่ยเขามาคิดเอาหน่วยเองนะไม่ใช่คิดกับหลวงนะ
อืม
คุณใช้มากคุณก็ต้องจ่ายมากอย่างเงี้ย
จ้ะ
อย่างน้ำเหมือนกันเนี่ยเอาคิดไปเลยคนละร้อยเนี่ย
จ้ะ
ต่อเดือนเนี่ย
ค่ะ
คุณอยู่สองคนคุณก็เสียสองร้อยคุณอยู่สามคนคุณก็เสียสามร้อยอย่างเงี้ย ไม่ได้คิดแบบตามมิเตอร์นะ
อืม ค่ะเขา
ถ้าตามมิเตอร์มีเด็กแค่คนเดียวสองคนอย่างนั้นไปโรงเรียนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แค่แค่สามสิบยี่สิบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาคิดเป็นรายหัวไปเลย
ห้าสิบเนี่ยใช่คิดเป็นรายหัวไปเลย
จ้ะ
แล้วแต่จะอยู่ได้ว่ายายคนนั้นบอกว่าบางทีวิ่งกันออกมาจากนั่น
อืม
จากห้องนั้นเลยแต่นี่น้องเขามาอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวก็คงไม่มีอะไรอ่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้เขาก็ก็กลัวมีความรู้สึกกลัวเนี่ยแต่ว่าไม่แน่หรอกถ้าน้องก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
เขาอาจจะอยู่ได้ก็ได้เพราะเขาเคยอยู่มาแล้วว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ก็เชิงจะกลัวเรื่องเอาของมาให้เอาหวยมาให้ <laughs> เชิงไม่อยากจะได้ไม่อยากรับเอาเชิงจะอยากถอยหนี
อืมค่ะคุณแม่ จ้ะ
ทั้งเชิงอยากรู้ด้วยนั่นแหละ
ค่ะจ้ะคุณแม่
อืมก็เข้าใจเขาอยู่
ใช่ถ้าเป็นเราเราโอ้โหก็ไม่ไม่ไม่เอาเหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่นักเล่นหวยไม่ใช่จำเป็นอะไรเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เขาเป็นแค่นักเรียนเนาะ
นั่นแหละ
เด็กน้อยด้วย
ใช่ แม่ก็เลยไม่รู้จะว่าไงเขาดูเขาไปก่อนแต่ว่า
อืม ได้ค่ะ
แม่เขาก็จะให้อยู่ไปอยู่ว่างั้น
จ้ะจ้ะ
ว่ามันถึงนั่นแล้วก็อีกอย่างมันก็ไม่ไกลโรงเรียนเท่าไหร่
อ๋อ
มันก็เงียบดีแล้วก็เขาก็รักษาการดีน่ะไอ้ที่หอน่ะ
เข้าออกเป็นเวลา
ผู้ใช่เข้าหอเป็นเวลาผู้ชายผู้ชายก็ไม่เข้ามาเลยนะ
อ๋ออืมเขา มัน
เพื่อนฝูงมากคนก็ไม่ได้
จ้ะ อืม
อย่างสมมุติว่าผู้หญิงจะมาเป็นกลุ่มเลยก็ไม่ได้
อืม
คนสองคนเขาก็ไม่ว่าดอก
จ้ะ
แต่จะแห่กันมาเป็นฝูงเขาก็ไม่ให้
โอ้แสดงว่าวันไอหอนี้เนาะเพิ่นก็ไม่ได้ต้องการแบบเสียงเอะอะชอบการต้องการ
ใช่
การอยู่เงียบอย่างนี้นะ
ใช่นักเรียนมันถึงจะมีนั่นเรียนหนังสือ
อืม ใช่ สมาธิเรียนหนังสืออ่านหนังสือเนาะ
ดูหนังสือนั่นแหละ
จ้ะ
การบ้านการช่องอะไรเนี่ย
อืมค่ะแม่
เขาก็อยู่ห้องละคนสองคนแค่นั้นนะลูกไม่ถึงสามหรอก
ค่ะ
นั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องห้องผีนี่หรอก
จ้ะ
พวกที่เขามาอยู่กันทางบนทางทางนู้นอ่ะ อันนี้มันจะเป็นทาง
จ้ะ
เข้ามาข้างล่างหอเนี่ย แล้วก็จะมาข้างหลังอย่างเงี้ย มันจะเป็นห้องเลยอะ
ค่ะ
ห้องเนี้ยโดยเฉพาะแล้วก็ห้องหนึ่งก็อย่างไปซ้ายไปขวาเนี่ยนะลูก
อืม จ้ะ
เนี่ยอย่างไปซ้ายไปขวาห้องใครห้องมันนี่เนี่ยแต่ห้องของน้องอ่ะ มันมี แต่ห้องอื่นไม่มี
จ้ะ
แต่ว่าก็คนก็จะกลัวนั่นแหละ ถึงไม่มีได้มันก็อยู่แถบเดียวกัน ของน้องเขาอยู่ริมสุดเลย
อืม จ้ะ
แต่ว่าเขตนั้นน่ะ เห็นว่าติดวัดนะ
อ๋อ
เขต เขตบ้านหอตั้งหอนะมันติดวัด
จ้ะ
ติดกำแพงวัดอยู่ แต่ก็ไม่ได้ติดมากหรอก เป็นเม็ดนั่นแหละเป็น
ค่ะ เออ
เป็นเท่าไหร่เม็ดไม่รู้
จ้ะแม่
ไม่ถึงห้าร้อยเมตรหรอก
ค่ะ
ถ้าห้าร้อยเมตรมันก็ไกลอยู่นะ แต่ว่านี่ไม่ถึงหรอกเขาบอก
ใช่ จ้ะ
สองร้อยสามร้อยเมตรนี่เท่าไหร่นี่แหละ
อืม ค่ะแม่
ประมาณนั้นแหละมีแค่นี้แหละลูก
จ้ะจ้ะ จ้ะเอาขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะคุณแม่
จ้าแล้วพรุ่งนี้ตอนเย็นค่อยลองโทรมาใหม่เผื่อมี
ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
เผื่อมีใครให้โค้งไหนมาอีกหรือยังไงก็ไม่รู้
จ้ะ จ้ะจ้ะคุณแม่เอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วร่ำรวยนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะคุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าสวัสดีลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขนะคะเลขเทวดาค่ะจากยายยางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะตัวเลขได้มาดังนี้พี่น้องคะเก้า สาม เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง แล้วก็เจ็ด ศูนย์นะคะ เพิ่นวงกลมมาที่เก้าเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยค่ะเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะผิดถูกบ่ว่ากันนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ